รายการแข่งขันเมเจอร์ที่ สาม ที่จะเกิดขึ้นที่ Pebble Beach ก็คือ ยู เอส Open นักกอล์ฟจะต้องเจออุปสรรคมากมายอย่างเช่น รัฟยาว รัฟยาวนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของสนาม หรือสังเวียนที่ใช้แข่งขัน ยู เอส Open วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ โปรภูมิ ภัทรภูมิปาจารย์ จะมาช่วยแนะนำวิธีการเล่นลูกจากรัฟยาวครับ โปรภูมิ ลูกรัฟยาวเนี่ยข้างกรีนเนี่ยมันยากยังไง
ครับ
และมันสำคัญยังไง
สำหรับตัวผมถ้าเกิดเวลาพอเราเจอ rough ข้างกรีนเนี่ย มันยากสำหรับนักกอล์ฟเพราะว่าการที่คุณจะชิปใน rough เนี่ยคุณอาจจะเจอลูกบอลที่โด่งเกินกว่าที่คุณจะสามารถ control flight ball ของมันได้ สองก็คือน้ำหนักมืออาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าหญ้ายาวบางทีเราลงปุ๊บเราอาจจะไม่กล้าลงมันเหยาะ เราก็อาจจะอยู่ใน rough เหมือนเดิมเขาเรียกว่าฉึกส่วนเทคนิคส่วนตัวของผมเวลาผมเล่นใน rough ไว้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ
อ่ะโปรภูมิครับ ตอนนี้เรามีลูกอยู่สองลาย ลูกแรกนี่ถือว่าจมมิดเลย
ครับ
และลูกที่สองนี่ถือว่าจมครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวโปรภูมิลองเลือกเลยว่าจะเล่นลูกไหนก่อน
ครับตอนแรกก่อนที่ผมจะเข้ามาเลือกเล่นช็อตนี้ก็คือผมจะดูก่อนว่าตำแหน่งบอลของผมอยู่ตรงไหน แล้วก็อย่างที่สองเวลาผมอยู่ใน rough ผมจะดูว่า rough ยาวขนาดไหนอย่างเช่นอันนี้ถ้าเกิดผมดูน่าจะยาวประมาณสองนิ้วตอนนี้ผมก็เลือกเหล็กได้แล้วผมจะเล่น loft ห้าสิบแปด เพราะว่าสมมติถ้าเกิดลูกอยู่แบบนี้ rough ยาวสองนิ้ว ผมก็จะตีหลังลูกสองนิ้วเพื่อให้หญ้ามันดันลูกขึ้นออกจาก rough
โอ้สูตรนี้น่าสนใจนะ
ซึ่ง
เพราะว่าโปรชานเองก็ยังไม่เคยได้ยินสูตรแบบนี้ว่าคือถ้าสมมติว่าหญ้ายาวสองนิ้วอยู่กะเอา
ครับ
แล้วอยู่ก็จะจดหลังสองนิ้ว
ครับ ใช่ครับแล้วก็ตีเหมือน ถ้าพูดง่ายก็เหมือนตีระเบิดไปแต่ว่าเหมือนเราระเบิดทรายอะครับแต่ว่าอันนี้คือเราระเบิดหญ้าซึ่งดูจากความยาวหญ้าเพื่อให้หญ้ามันผลักลูกกอล์ฟขึ้นไปบนกรีนอย่างลูกนี้ พี่ชาญวางไว้ก็คือมิดเลยถูกไหมครับ ซึ่งอย่างนี้คือผมก็จะจด สองนิ้วซึ่งผมจะเซตตำแหน่ง setup ของผมให้ไหล่ขนานกับ slope
อืม
ครับแล้วก็ เล็งไปที่ธง จดหลังสองนิ้ว แล้วผมก็จะตีระเบิด นี่ครับ
อืมออกแบบง่ายๆเลยนะ
ครับ
ขนาดลูกเมื่อกี้นี่ถือว่าแทบจะจมเลยไม่เห็นลูกเลย
ใช่ก็คือจมมิดใช่ครับ
แต่ลูกที่สองนี่มันไม่ได้จมเท่าลูกแรกก็อาจจะแค่หนึ่งนิ้วพอ
ใช่ครับอาจจะประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราลงผมจะไม่ระเบิดลึก
อ่า ก็คือลูกที่แรกที่จมอยู่ก็จะลงให้ชันแล้วก็ลึกกว่านิดนึงเพราะว่าอยู่จดไว้สองนิ้วหลังลูกแล้ว
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกที่สองเนี่ยที่อยู่ตีออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คืออ่าจะลงมาแต่ว่าไม่ต้องลงลึกเพราะว่ามันจมไม่เยอะก็อาจจะประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่ง
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
นะโอ้แต่ว่าทั้งสองบอลนี้ออกมานี่ถือว่าผลงานนี่เยี่ยมมากเลยนะ
ถือว่าโอเคครับใช่ ครับ
มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยก็ผมก็จะดูว่าหญ้ายาวเท่าไหร่ แล้วผมก็จะจดไม้หลังลูกตามความยาวของหญ้า แต่ว่าก็แล้วแต่หญ้าแต่ละใบนะครับ บางหญ้าก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าหญ้ามันยาวแค่นิ้วเดียว ผมก็จุดแค่นิ้วเดียว แต่ถ้าเกิดว่ามันจมมากหรือจมน้อย ผมก็จะลงลึกหรือว่าลงให้มันบางหน่อย อยู่ที่ตำแหน่งของบอลที่ผมจะต้องการเลือกที่จะเล่นครับ
อ่าและแน่นอนเลยนะครับท่านผู้ชม รัฟยาวนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของสนาม หรือสังเวียนที่ใช้แข่งขัน ยู เอส Open แฟร์เวย์ก็แคบ สกอร์เนี่ยก็ถือว่าสูงนะครับสูงที่สุดในบรรดาเมเจอร์ทั้ง สี่ เลย ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้เกี่ยวกับการแข่งขัน ยู เอส Open ที่ Pebble Beach นะครับ ไปลองติดตาม Golf Digest ฉบับเดือนมิถุนายนดูครับ